นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลได้เพิ่มระบบการบริหารจัดการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แบบไม่มีอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อยให้เข้าสู่การดูแลที่บ้านและการดูแลที่ชุมชนเพื่อให้ได้รับการรักษาตัวได้เร็วขึ้นอีกทั้งยังเป็นการลดการครองเตียงในโรงพยาบาลสนามช่วยให้ผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงกว่าได้รับการรักษาในโรงพยาบาลทั้งนี้มีหน่วยบริการสาธารณสุขทั้งคลินิกชุมชนอบอุ่นภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.และศูนย์สาธารณสุขของกรุงเทพมหานครที่จะดูแลผู้ป่วยแบบดูแลที่บ้านซึ่งในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครยังมีคลินิกเอกชนมากกว่า สามพัน แห่งที่ยังไม่ได้เป็นคู่สัญญากับทางสปสช.รัฐบาลจึงอยากเชิญชวนให้เข้าร่วมเพราะจะช่วยเป็นหน่วยกระจายการดูแลที่ครอบคลุมอุปกรณ์ตรวจร่างกายปรอทวัดไข้และเครื่องวัดระดับออกซิเจนยาฟ้าทลายโจรยาฟาวิพิราเวียให้ตามระดับอาการที่แพทย์วินิจฉัยรวมถึงอาหารสามมื้อซึ่งคลินิกที่สนใจสามารถติดต่อเพื่อลงทะเบียนทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า หก สี่ เก้า สอง หรือสอบถามสปสช.ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามสามศูนย์ และเมื่อเป็นคู่สัญญาแล้วจะได้รับการสนับสนุนการดูแลผู้ป่วยแบบเหมาจ่ายอัตรา สามพัน บาทต่อรายต่อสัปดาห์ขณะเดียวกันเพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่แยกตัวมาดูแลที่บ้านหรือที่ชุมชนทางคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ได้ออกคำสั่งนายทะเบียนให้ผู้ป่วยที่ได้ซื้อกรมธรรม์สามารถเคลมประกันได้ไม่ว่าจะเป็นการซื้อกรมธรรม์คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลกรณีผู้ป่วยนอกหรือผู้ป่วยในแต่เฉพาะค่ารักษาพยาบาลเท่านั้นส่วนกรณีกรมธรรม์ที่ให้ความคุ้มครองค่าชดเชยรายวันเมื่อต้องรักษาตัวเป็นผู้ป่วยจะได้ค่าชดเชยรายวันสูงสุด สิบสี่ วันนับแต่วันที่มีความจำเป็นทางการแพทย์ที่ต้องรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในสถานพยาบาลแต่ไม่มีสถานพยาบาลรองรับโดยคลินิกโรงพยาบาลที่ดูแลจะเป็นผู้ออกใบรับรองแพทย์ให้หลังได้รับการรักษาครบตามกำหนดเพื่อนำไปใช้เป็นหลักฐานในการเคลมประกันต่อไป การคุ้มครองสิทธิในการเคลมประกันจะมีผลย้อนหลังก่อนวันออกประกาศนี้ด้วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ได้ลงทะเบียนแยกดูแลที่บ้านหรือชุมชนก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมสามารถเคลมประกันได้และในเดือนนี้ทางสปสช.จะเริ่มแจกชุดตรวจเร็ว Antigen Test Kit ซึ่งมีแผนจัดซื้อ แปดจุดห้า ล้านชุดผ่านหน่วยบริการสาธารณสุขโรงพยาบาลคลินิกศูนย์อนามัยตามพื้นที่เป้าหมายและเมื่อมีคลินิกเอกชนร่วมเป็นภาคีการทำงานกับสปสช.เพิ่มขึ้นก็จะทำให้การคัดกรองและการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เบื้องต้นครอบคลุมและรวดเร็วขึ้นอีกเป็นการลดการแพร่เชื้อในวงกว้างและลดจำนวนผู้ป่วยที่มีได้อย่างมากผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ